วันนี้นะครับเนื่องจากเราไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมครับกับน้องๆใช่ไหมครับวันนี้ก็พยายามจะใช้เวลาว่างของตัวเองให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้เราก็มีเรียนแต่งหน้าก็มีพี่กีตาร์กับน้องบอลที่อยู่ขอนแก่นอยู่ก็มาเรียนแต่งหน้าทำผมกันกับช่างใหญ่
ดูซิมันต่างกันข้างนั้นมันดำดำ ว่าใช่
ของจังหวัดขอนแก่น
ใช่
นะครับช่างใหญ่ก็คือหมายถึงตัวใหญ่มากครับ
ตัวใหญ่ด้วยด้วยเหรอ
ตัวใหญ่ด้วย
ฟ้อง
ก็คือเรียนแต่งหน้าวันนี้ใช่ไหมฮะ ดูแต่งเป็นผู้เป็นคนขึ้นฮะ
เออ
<laughs> จากปกติไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ก็ดูมีอะไรขึ้นเยอะตาแก้มจมูกคิ้วนะฮะ ปกติไม่เคยทำไม่เคยทำแบบนี้เลย
อืม
อืม
ก็นึกว่าจะยาก
อืม
แต่ก็ยากอยู่
ก็พี่นุกเกอร์นะครับ
เป็นยังไง
อืม
เป็นช่าง
ต่างกันยังซ้ายขวา
ถ้า ในในพนอมีเทพสามตา
อ่า
ที่นี่เรียนแต่งหน้าในวันนี้เรามีช่างสามตา
ใช้
อ่า
ก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะครีมรองพื้นหรือจะคอนซีลเลอร์หล่อนต้อง
น่า
warm
อ่า
warm ให้มันเข้า
ไหมเราก็ต้องตั้งใจไปฟังเขาด้วย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
มองบน
นะครับฝาก
นะเป็นเรื่องเป็นราว
อ่ะทำเอา
ทุกๆคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยและถ้าใครมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับในเรื่องของการแต่งหน้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ product อะไรดีๆนะครับสามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยน
พูดคุยกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะให้เป็นหนาๆมากอยู่แท่น นะครับแท่นแม่นะครับก็เลยได้แบบได้ได้อยู่เพื่อที่จะจัดการ เอ่อ ภายในให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันวันที่แปดตากกลับขึ้นไปเฮ็ดงาน ปกติแล้วครับวันที่แปดอยู่ขอนแก่นเนาะ ฮะ สองห้องน้องสองห้อง
แปดเก้าศิลากับน้องสองห้อง
ไหนพูดว่าอะไรพูดพูดชัดๆเวลาพูดกับผู้ใหญ่จะพูดให้มัน
อีอาอ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> อืม
อีอาอ๋ออีอาอาโอเออีอา
นั่นนั่นนั่นไพ่เป็นยังไงแบบนี้พี่น้อง สู้ๆนะครับกำลังใจขอบคุณมัมฝนนะครับ เฮ้อะไรเลย เห็นแฮปปี้ ยกเป็น เห็นแฮปปี้ยกเป็นลัง แฮปปี้แล้วมักยกเป็นล่างครับพี่น้อง กลับไปไหน อ๋อเหรอ ไปค่ายเหรอ โอเค ไม่มีแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะได้ไปซื้อของเหมือนกัน เออ
ใช่
ไม่บอกเก็บเป็นความลับ
โอเคงั้นไปคนเดียวเลย
อ้าวทำไมใจร้ายจังเราอ่ะ อืม เอ็นดูไหมทุกคน เอ็นดูเด็กน้อยพูดไม่ได้ไหมดีแล้วแหละครับอย่าให้ได้พูดเยอะเลย
ไอ้อา ยาอยังอ่ะ
เนี่ย วันนี้เป็นน้องเพชรนะครับน้องคนที่แสดงเป็นพี่วิทย์ครับ ไปแทนนะครับ ใน อี พี ล่าสุดนะครับ วันนี้น้องน่าจะตื่นเวทีอยู่นะกีตาร์ว่าก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจหรือว่าอย่าลืมเข้าไปดูนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานโตเกียวมิวสิคของเราแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้กันกับน้องเพชรด้วยนะครับกีตาร์คิดว่าท่าทางน่าจะน่าเอ็นดูอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นแบบ เพิ่นบ่ทันได้ train ดีแต่ว่าเพิ่นต้องออกแล้วนะนะพี่น้อง ก็สิตื่นเงียบอยู่นั่นละเพราะพี่น้องอยู่หน้าห้านโตเกียวมิวสิคกันสู่งานก็คือมวนจ่อยแห้งแล้วนะนายเพชรสิตื่นเงียบบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมื้อนี้
ไม่ต้องดูก็รู้
ขอให้คุณแม่คุณยายหายไวๆนะลูกขอบพระคุณนะครับแม่สมศรีขอบพระคุณมากๆครับ นี่นี่นี่ทำความสะอาดแปรง ก็เลยได้อยู่ติดบ้านนี่แหละครับได้ออกไปข้างนอกจะข้าวนึงอยู่ ออกไปข้าวนึงแล้วก็กลับมาครับเพราะว่าคุณยาย อยู่บ้านคนเดียวครับมีน้องหมานำ ใกล้เสร็จแล้วไอ้บอลนิดเดียว ฮะ เลขนี่ยังออกอีกอ่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หรอน้องบอลใบหวยเหรอ
เออพิซซ่าหิว
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อ้าว
หิวจะเกินไม่ได้อะ
หิวแต่กินไม่ได้อยู่กินได้แต่โจ๊ก
มาม่าก็เกินไม่ได้เหรอ
อย่าไปกินของแสลงมาก
อะไรคือของไทยอ่ะ
อะไรที่มันไม่ควรกินแต่ปากเราควรกินไหมล่ะมันมีพวกแบบชิลลี่มี pepper snap มี เครื่องเครื่องอะไรนะเขาเรียกว่าเครื่อง ปรุงแบบอันเนี้ย
หมูสับอ่ะ
รู้ว่า เออนั่นไงเดี๋ยวไปก็เดี๋ยวออกไปวันก็ เดี๋ยวไปซื้อโจ๊กมาไว้ด้วยเนี่ย
มาม่าหมูสับก็กินไม่ได้เลย
มาม่าหมดเอาจริงๆบอลอย่าไปกินแต่อาหารสำเร็จรูปได้ไหม มันไม่ค่อยดีนะมันมีสารกันบูดนะ
ตอนนี้มันกินอะไรไม่ได้
กินอาหารแบบเออดีๆหิวแต่กินไม่ได้ควรกินแต่ของเหลวเห็นไหมมัมฝนก็ยังบอกเลย นั่น
เดี๋ยววันเอามาม่าไปปั่น
เอามามาไปปั่นคิดได้ยังไงดินี่แหละเด้อเด็กหน่อย
เอาไงอ่ะ
จูนมาเด
อะไรฮะอะไร
วันนี้จูนสอนใคร
ฮะ
สอนใครจะไปนอน
เอา บ่มีสอนตีบ่ดิ
ทำอะไร
ล่างแปลง เอาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำไมไม่เห็นมามีมามีมาเรียนหรือเปล่าอ่ะ
เออาเออา
มันมีเรียนพรุ่งนี้ดิ
เอาเหรอ นี่ ดูมันเป็นคราบเป็นแบบเยี่ยว
เอาไปอบ
โอ้ยพี่โจโจ้คิดถึงนะ คิดถึงเด้อพี่โจโจ้ดัน your fat off นะครับผม
เอเออา
พี่
อืม
เออา
พี่แจนทำความสะอาดแปรงกันครับวันนี้ไม่ได้ไปงานกันกับเขา
ทำไมไม่แก้มบวม
เอค่ะ
นี่ไม่ได้ไปงาน
เอ้ปากเป็นไร
นะครับ
เป็นเลือดเหรอ อันนี้เป็นแผลเหรอ
อืม
เออาไออาเอ
เลซ่า
ไอ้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 อ๋อ
อาโอเอ
อ๋อไอ้ไอ้อ๋อ
เลซ่า บอกว่าได้น้องบอลบอกว่าได้
โอเอ
ไม่ได้ไปแสดงหรอกครับพี่กีตาร์นะน้องบอลวันนี้ไม่ได้ไปนะครับพี่กีตาร์น่ะลาเพราะว่าดูแลจัดการที่บ้านนี่แหละครับผม
ก็จะกินอะไร ข้าวต้มเหรอ
ดีแบบว่าแม่แม่
โอ
โจ๊ก
ป่วยแล้วแบบไม่มีคนดูแลคุณยายอะครับ
โอ ก โอ๊กอ่ะโอ๊กอูออบออ
ไม่มีคนแบบดูแลคุณยายก็เลย
โอ๊กอ่ะโอ๊ก
เออ
โค้กวานิลาเหรอ
อยู่รอใน
โอ๊ก
ในขณะที่ที่ที่ไม่ได้ไปงานก็คือ
แต่อ้าปากเบิ่ง
อาไอไอ
แบบอยู่รอ
อ่ะ
ญาติญาตินะครับที่กำลังจะเดิน
อาไอไอ
มาได้
ทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูแล
ไอ
กัดไปเลยเหรอ
คุณยาย แทนแม่นะครับผม
กัดสำลีเหรอ
ไอ
มาถึง
อาอาไอไอ
นะครับ
ยับ
วันที่แปดนี้กีตาร์ก็ไปทำงานปกติแล้วครับจริงๆคือน้องบอลต้องไปแทนนะครับแต่ว่าน้องบอลเอ่อมีคิวเอ่อ ถอนฟันคุดเพิ่นก็เลยไปว่าได้ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นน้องอะไรครับน้องบอล
น้องเอส
เอส
ออกดีๆออกเสียงดีๆ
เอสคือใคร เอสคือใคร
น้อง
เออ
อ่า น้องน้องเพชร
เออน้องเพชรนะอย่าไปน้องเอสสระเอ็ดนะเออพูดไปเรื่อยไม่ได้นะดิ
เอสออม
มันบนบอกว่าอย่าพูดเลยบานเอ้ย ครูกีตาร์น่ารักกับน้องๆมา <laughs> หมด หมดให้ได้เป็นตรงไหน <laughs> ให้บอพี่พี่ตั้งใจดีแล้วเนาะ
อ่ะ
อ้าว ให้พูดอย่างงี้ ไปวันพูดอย่างงี้ แฮปปี้ ทำความสะอาดเหรอ โอ้ดีดักหนาขอให้เจริญเจริญนะ แฮปปี้เอ้ย
<laughs>
เองทำไมอะไรอย่างงี้จัง โอ้ นี่แทนตำแหน่งพี่สลันเลยนะเนี่ยทำอย่างเงี้ย
อ่ะอ่านเออเหรอ
โอ้ คิดถึงจูนพี่แจนบอก
มิสเตอร์สวัสดีครับ คิดถึง
นี่จูนมายืนอยู่ตรงนี้เร็วนี่เคยเห็น นี่
โอ้เจ็บ
สกูบิดูป่าป่าตีพุงให้ดูเลย
นี่ นี่